สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้แอดมินติดภารกิจดำนาอยู่นะครับ บ่ได้ออกตลาดนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 20 สิงหาคม 2567 นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับ FC นะครับ ที่ติดตามนะครับ อัปเดตราคาตลาดนัดโคกระบืออยู่นะครับ แอดมินก็บ่ทันแล้วนะครับ ให้แล้วนะนะครับ ท่านใดบ่ทันแล้วก็อยู่เป็นหมู่แอดมินก่อนนะครับ วันที่ 20 เดือน 8 นะครับ แอดมินนะครับ ประมาณการไว้ว่าจะนะครับ แล้วไฮ่แล้วนานะครับ เมื่อวานก็ขุดไปนะครับ ขุดไปบริเวณนี้นะครับ ประมาณ 3 คูณ 10 เมตรนะครับ 3 คูณ 10 เมตรนะครับ ขุดไปเมื่อวานเนี่ยครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 75% แล้วนะครับ เข้า 80% แล้วนะครับ มื้อนี้ก็สินะครับ กำหนดการมื้อนี้ก็คือสิไปจัดการทางพุ้นนะครับ เพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้วนะครับ น้ำเริ่มลดแล้ว แอดมินก็สิไปจัดการพุ้นนะครับ ให้มันแล้วนะ เก็บขอบนะ เก็บริมขอบนะครับ น่าจะประมาณ 2 คูณ 30 เมตรนะครับ ทางพุ้นนะครับ 2 คูณ 30 เมตรนะ สิไปเก็บงานให้มันจบนะครับ ทางพุ้นนะครับ นะครับ หน้าตัด 2 คูณ 30 เมตรนะครับ มุมนั้นนะครับ มีแต่หญ้านะครับ ครับ ข้าวที่ดำไปเมื่อ 15 มื้อที่แล้วก็งามแล้วนะครับ งามแล้ว เขียวนะครับ นะครับ กำหนดการมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิลองขุดนะครับ เดี๋ยวสิเริ่มนะ เช้านี้สิเริ่มจากมุมนี้ก่อนนะครับ มุมนี้นะครับ ยังพอมีน้ำอยู่นิดนึงนะครับ อาจจะเก็บได้ประมาณ 2 คูณ 2 เมตรนะครับ นะครับ ลองเบิ่ง ถ้าได้เกิน 2 คูณ 2 เมตรก็สิขยับมาเป็น 3 คูณ 2 เมตรนะครับ ครับ 3 คูณ 2 เมตรนะครับ เบิ่งเก็บนะครับ แต่ว่าดินมันสูงนะครับ ดินมันสูงแฮงนะครับ ต้องรอน้ำอีกนิดนึงนะครับ รอน้ำอีกหน่อยนึง แอดมินอาจจะเก็บงานมุมนี้นะครับ แล้วก็ไปค่อยไปเก็บขอบฝั่งพุ้นนะครับ เพราะว่าเหลือช่องไฟไว้ถ้าดำนิดนึงนะครับ เอา ใหญ่เพิ่นก็ติดภารกิจอยู่นะครับ ก็เพิ่นก็สิไปถอนกล้าข้างเทิงลงมาดำนะครับ แต่ว่าถ้าแอดมินขุดแล้วเสร็จแล้ว แอดมินก็สิไปถอนกล้าให้เอื้อยนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าขุดแล้วหมดแล้วก็สิไปถอนกล้าให้เอื้อยนะครับ ถอนกล้าเสร็จนะครับ ถ้าดำจบตานี่แล้วก็สิได้ขึ้นไปขุดตาเทิงต่อนะครับ ขุดตาบนนะครับ แต่ว่ามุมนี้ดินมันสูงแฮงนะครับ นะครับ ต้องรอน้ำนิดนึง เพราะว่าแอดมินต้องไล่ดินให้มันเป็นแนวทะแยงนะครับ ไล่ดินให้เป็นแนวทะแยงลงมาทางนี้นะครับ เพื่อที่ปรับระดับดินนะครับ ปรับระดับนะครับ มันบ่มีน้ำให้จับและให้ทำระนาบนะครับ มันบ่มีน้ำตัวละลายนะครับ ตอนนี้นะครับฝ้ากับมืดๆอยู่ทางโพนทองนะครับ ทางโพนทอง <coughs> ฝ้ามืดอยู่นะครับ เสลภูมิโพนทองนะครับ ทางเสลภูมิโพนทองฝ้ามืดอยู่นะครับฝ้าปิดนะครับ แต่ว่าหม่องแอดมินนะครับ ฝ้าเปิดนะครับฝ้าเปิดแดดแห้งนะครับ อ่ะทำงานเดี๋ยวแอดมินขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ มันฮ้อนนะครับ สักนะครับขุดช่วงนี้6 โมงนะครับขุดไปห้อง8 โมงครึ่งนะครับ ขุดไปหอด8 โมงครึ่งจะขึ้นไปกินข้าวเช้านะครับ อ่ะ กำหนดการคร่าวๆกับประมาณนี้นะครับ งานขุดนะครับ แต่ว่า คาดว่าปิดจ็อบบ่ลงนะครับ ปิดจ็อบบ่ลงเพราะว่าน้ำมัน นะครับ ฝนมันถิ่มไปหลายมื้อนะครับ เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ <coughs> ถ้าบ่มีน้ำมานะครับ ถ้าบ่มีพายุเข้าอีกรอบนึงนะครับบ่มีน้ำลังมาอีกนะครับระลอกใหญ่ๆมาอีกจัก นะครับ บึ้มหนึงนี่นะครับ อาจจะต้องเบรกงานขุดไว้อีกนะครับ ชะลอนะครับ อ่ะกะ ชาวนาก็รอฟ้ารอฝนคือเก่านะครับ เฮ็ดไปนะครับ